เมย ทำไมคุณถึงมาด่วนจากไปแบบนี้ อีกหน่อย เราก็จะได้แต่งงานกันแล้วนะ คุณรอผมอีกนิดนึงไม่ได้เหรอเมย เมย ปรากฏตัวให้ผมเห็นหน่อยดิ ผมอยากคุยกับคุณนะ
มันก็ไม่คิดนะ ว่าเรื่องแบบเนี้ย มันจะเกิดขึ้นกับ คู่ของเราวันนี้ เราอยู่ตรงนี้ไง อยู่ตรงหน้าแน็กนี่ไง
เมย คุณอยู่ไหนอะ ออกมาคุยกับผมดิ มาไม่เอา
แน็ก มะเหมี่ยวชอบแน็กนะ เป็นแฟนกันเถอะ นี่ อย่ามายุ่งกับคนที่ฉันรักนะจะไปไหนก็ไปเลยก่อนที่ฉันจะแช่งให้นายไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
เหมียว นี่ไม่อยากคุยกับใครอ่ะ นี่คุยกับผีได้ด้วยเหรอ
อืม
เฮ้ย
แน็กแต่ว่า มะเหมี่ยวชอบแน็กจริงๆนะรับรักมะเหมี่ยวเถอะ
ใครจะไปรับรักคนแบบเธอได้อะ ตัวประหลาดชัดๆแล้ววันหลังอะ อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ
แน็ก แน็ก
มะเหมี่ยว นี่ เธอยังสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้อยู่ไหมอะ
ได้สิ
งั้น เธอ ช่วยคุยกับแฟนเราหน่อยได้ไหมอะนะขอร้อง
แล้ว แน็กไม่กลัวมะเหมี่ยวแล้วเหรอ
แน็กจะกลัวมะเหมี่ยวทำไมอะ ในเมื่อตอนเนี้ย ก็มีแค่มะเหมี่ยวคนเดียว ที่ช่วยแน็กได้อะ
อืม แฟนแน็กก็อยู่ตรงเนี้ยแหละ ตรงหน้าแน็กเนี่ย
นี่เธอมองเห็นฉันจริงๆหรอ
ใช่ แล้วเธอมีอะไรอยากจะคุยกับแน็กไหมล่ะ
มีสิ เธอบอกแน็กนะ ว่าฉันรักเขามาก แต่ฉันจะไม่ไปไหน ฉันจะอยู่ที่นี่กับเขาตลอดไป จนกว่าเขาจะตายเธอบอกแน็กแบบนี้นะ
แน็ก แฟนของแน็กอะ บอกว่า ให้แน็กรีบตัดใจจากเขาเถอะนะ เพราะเขาไม่อยากเห็นแน็กเสียใจนาน แล้วก็ไม่อยากให้แน็กทรมานอยู่แบบเนี้ย เขาบอกว่าให้แน็กรีบหาแฟนใหม่ เพราะเขาจะได้หมดห่วง แล้วก็ไปเกิดสักทีอะ
ไม่ใช่นะแน็กมันไม่ได้พูดแบบนั้นนะ
อย่างนั้นเหรอมะเหมี่ยว เมย เมยต้องการแบบนั้นจริงๆเหรอ ถ้าเกิดว่ามันจะทำให้เมยหมดห่วงอะ แน็กจะทำตามความต้องการของเมยนะ
ไม่ใช่นะแน็กแน็กอย่าไปฟังมันนะ
อีผีตายใหม่ พลังน้อยแค่เนี้ยทำอะไรฉันไม่ได้หรอกจ้ะ แน็ก ไม่เป็นไรนะ
อีคนหลอกลวง
แน็กคะ เมยฝากมาบอกว่าให้แน็กไปพักผ่อนเถอะค่ะ แล้วให้มะเหมี่ยวไปลอยอังคารแทน ถ้าเกิดว่าแน็กไปลอยเนี่ย เมยเขาจะยังมีห่วงอยู่ จะตัดกันไม่ขาดอะค่ะ
ไม่จริงนะแน็กเมยไม่ได้พูดแบบนั้นนะ
อย่างนั้นเหรอเมย ถ้าเมยต้องการแบบนั้นนะ เดี๋ยวแน็กจะทำตามความต้องการเมยเองนะ ฝากด้วยนะมะเหมี่ยว
ได้ค่ะ
อย่านะแน็ก แน็ก แน็กคะ แน็ก เธอจะทำอะไรอ่ะ แกทำอะไรอ่ะ แกกล้าดียังไงอ่ะ เอากระดูกฉันมาทิ้งตรงนี้อ่ะ
แล้วแกจะทำอะไรฉันได้ แน็กต้องเป็นของฉันคนเดียว ตายแล้วอะก็ไปเกิดใหม่ไป
ขอบคุณมากนะมะเหมี่ยว ที่คอยอยู่เคียงข้างแน็กมาโดยตลอดอะ
มะเหมี่ยวรู้นะคะ ว่าแน็กกำลังจะทำอะไรอะ แต่งค่ะ
ไม่นะแน็กแน็กจะแต่งงานไม่ได้นะ
เมย ความต้องการของคุณจะสำเร็จแล้วนะ ถ้าเกิดว่าผมแต่งงาน คุณก็ คงจะไปสู่สุคติแล้ว
นายเป็นใครเนี่ย เข้ามาในบ้านฉันได้ไงอ่ะ
ฉันก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรของอีมะเหมี่ยวไง มันทำให้ฉันต้องตาย วันนี้แหละ ถึงเวลาที่มันต้องชดใช้
งั้นดีเลย งั้นพวกเราสองคน ร่วมมือกำจัดมันดีกว่า
ผีกระจอกอย่างพวกมึงอะ ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
มีอะไรเหรอมะเหมี่ยว
เปล่าค่ะก็แค่พวกสัมภเวสีแถวเนี้ยค่ะมันจะมาทำร้ายพวกเรา นะคะ เราไปจากตรงนี้เถอะค่ะ จริงเหรอ
ทำอะไรอยู่เหรอครับ ยังไม่นอนเหรอ
มะเหมี่ยวคุยกับเมยอยู่ค่ะ
อ๋อ แล้ว เมยเขาว่ายังไงบ้างอะ
เมยบอกว่าถ้าเราสองคนแต่งงานกันอ่ะเมยจะไปสู่สุคติ แล้วก็เมยฝากให้มะเหมี่ยวดูแลแน็กให้ดีๆนะคะ อ๋อแล้วก็ เมยฝากมาถึงแน็กด้วยเมยบอกว่า ให้แน็กยกบริษัทของเมยทั้งหมดอ่ะให้มะเหมี่ยว
อย่างนั้นเหรอครับ ได้สิครับ
ทำอะไรอ่ะ นี่แกกล้าดียังไง เอากระดูกฉันมาทิ้งตรงนี้อะฮะ
แล้วแกจะทำอะไรฉันได้อะ แน็กต้องเป็นของฉันคนเดียว ตายแล้วอะก็ไปเกิดใหม่ไป
ไหน จะทำอะไรอ่ะ
เมย ผมมองเห็นคุณแล้ว
แน็กคะ ที่มะเหมี่ยวพูดอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะ เมยไม่ได้พูดแบบนั้นนะแน็ก
แน็กนี่ทำอะไรอ่ะ เอามาเลยนะ เอามาแน็ก แน็กเอามา
จัดการเลยครับ
มึงอย่าเข้ามานะ ไอ้พี่บ้ามึง
เมย นายขอโทษนะ เรื่องมะเหมี่ยวอะ นายเข้าใจผิดมาโดยตลอด นายนึกว่านั่นอะ เป็นความต้องการของเมยจริงๆ แต่ที่เมยบอกแน็กว่า เมยจะอยู่กับแน็กตลอดไป มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะเมย เมยไปเกิดเถอะนะ แน็กสัญญานะ ว่าแน็กจะไม่รักใครอีก นอกจากเมย แน็กจะใช้ชีวิตที่เหลือให้มีความสุข แล้วก็จะคิดถึงเมยตลอดไปนะ
แน็ก เมย์ขอบคุณมากเลยนะ สำหรับความรักที่แน็กมีให้เมย์อะ ถ้าชาติหน้ามีจริง เรากลับมารักกันอีกนะ ลาก่อนนะแน็ก
ลาก่อน